ช่วงมหนึ่งอะไรเงี้ยเป็นเป็นเป็นเด็กเนิร์ดพอสมควรฮะ
อ๋อ
ใช่ก็เมื่อเมื่อก่อนก็เป็นแบบพี่ไอสื่อที่แบบอ้วนๆใส่แว่นเลยฮะ
อ่าฮะ
ใช่
มีรูปไหม
ไม่น่ามีมา
พี่จำได้มันมีรูปใน Facebook ที่เจเจเคยลงแล้วทุกคนแบบ
มีมีฮะ
ขำมากอะไม่มีวันนี้ใช่ไหม
ใช่ก็เป็นหูกลางๆอ้วนๆใส่แว่นหัวเกรียน
เนิร์ดเนิร์ด
ก็นั่นตอนนี้ดิ
เติ้ลทำเสียงกระเส่ามาก
นึกภาพตอนนั้นไม่ออกอ่ะจริงๆใช่ไหม
เออเออเออ
ๆอ่า
มีภาพไหมมีภาพในทีมงานมีไหม
มีภาพตอนเด็กไหม
น่าจะไม่มีตอนที่อ้วนนะ
มีปะ เห็นไหม
นี่ผมผมขึ้นไม่เท่ากันหรืออะไร
ผมผมโดนเผานะ อันนี้คือหัวติด
ผมขึ้น
แม่ต้องตัดผมออก
อ๋อโกนหัวออกไปเพราะหัวติดมาก่อนแล้ว นี่น่ารักเห็นไหมมีความหูกลางนิดนึงเห็นไหมเออ
เออช่วงเด็กเนาะแต่แต่จากนั้นก็ไม่โตขึ้นมาน่ารัก
น่ารัก
ช่วงนี้ใช่ไหมที่ติด ช่วงนี้ติดบ้านหรือไม่ติดละ
อันนี้โตโตขึ้นแล้วอ่ะอันนี้ยังอันนี้ไม่ติดแล้ว
อันนี้โตแล้วอันนี้เป็นเด็ก อันนี้เป็นเด็กเนิร์ดอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับประมาณ
ใส่แว่น นี่ไปไหนมาครับ
อันนี้ไปถ่ายที่มันจะมีห้างมันจะมีบูธถ่ายรูปอ่ะก็ไปใส่กิโมโนถ่าย
อ๋อ
จริงจังมากจริงๆ
มีอีกไหม
มีไหมคะ
นี่
อันนี้ช่วงมสาม
อันนี้เริ่มเป็นดาวแล้วป่ะเริ่มเป็นเดือนแล้วป่ะ
นั่นคาบ คาบอะไรอยู่อะลูก
เขาเขียนว่าอะไร
ถ้าลูกอมมาจริงๆ ตอนนี้ถ่ายคู่แฟนตอนมสามแต่เขาน่าจะครอปออก
เฮ้ย
ชงเข้าไปอีกใครอีเมา
ใคร อีเมาเหรอ อีเมาใช่ไหม
เมาอีกแล้ว
อีเมาที่ไม่เอาไอ้สื่อ
สงสารเขา
สงสารมากเลยอะตอนนี้
พอเถอะ
เมาแบบ เออ กูผิดอะไร
นี่นี่ช่วงกีฬาสี
โอ้นี่เป็นอะไรครับ นี่เป็นอะไร
ช่วงช่วงกีฬาสีครับตอนมสี่
เหมือนเด็กเก็บลูกเลยอ่ะ
เอ้ยนี่ก็น่ารักแล้วเห็นไหม
เออแต่น่ารักน่ารักมาก เออแต่หูกลางหูกลาง
ใสใส ใสใสวาย
วายคืออะไรอะครับอ๋อแปลอักษรเหรอ
เป็นใช่แปลอักษรนะ
ซ้ายมือก็คือผัวหนูใช่ไหมตอนนั้น เป็นวายอะน่าร
คัรับ
ก
เอ็มไม
น่ารักเนาะ
เอ้ยเดี๋ยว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 ทำไมท่านั่งถึงอ้อยหวานขนาดนี้
อ่ะ ก็คือผัวนั่นแหละเมื่อกี้นางเป็นสาวนี่มาอะไรเจเจลูก
ม ห้าครับ
อันนี้ก็คือตอนสาวแล้ว
มห้า
เรารู้ว่าตอนเป็นสาว
มห้าเริ่ม
สาวสาวแล้วฮะ
แล้วเนี่ย
อ๋อ ใช่ใจด้วยครับ
เริ่มสาวอะเนาะ
ขอบคุณครับ
น่ารัก โอเค
น่ารักไป.